ก็สวัสดีค่ะ อาจารย์สมพร พรหมจาดล เป็นเจ้าของโรงเรียนเสริมสวยนะคะ คือจากเด็กคนหนึ่งนะคะ คืออาจารย์เติบโตจากช่องพ่อช่องแม่ก็เห็นสุ่มกระด้งเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ คือมันอยู่ทุ่งนา แล้วก็คือวันหนึ่งเรามีโอกาสที่เติบโตในวงการเสริมสวย ก็คือได้เห็นอุปกรณ์อย่างเงี้ยนะคะ ว่ามันมีช่องมีรู และอาจารย์ก็เอามาทำผม แล้วก็คือคิดวันหนึ่งว่า เอ๊ะ เราอยากเอาของแบบเนี้ยทำให้ชาวโลกได้เห็นว่า ภูมิปัญญาของคนไทยเรา ของพ่อแม่เราที่สร้างบ้านสร้างเมืองได้มา ได้เอามาทำผมยกย่องได้ขึ้นบนศีรษะ ได้ชาวโลกได้เห็นว่าการตอบรับแบบนี้นะคะ คือไม่มีใครสามารถทำได้เหมือนอาจารย์ และความคิดของอาจารย์คิดว่าสิ่งใกล้ตัวเรานะคะ ก็คือเอามาทำให้คนเห็นว่าคนไทยเราก็สามารถเก่งช่างผม เพราะเราเก่งเรื่องผม เราก็เอาอย่างเงี้ยเอามาผสมผสานกับอ่าเส้นผม เหมือนอุปกรณ์ ทำนา เครื่องจักสาน จับปลาอย่างเงี้ยนะคะ คือเพราะมันมีช่องมีรู แล้วก็เราสามารถมาทำไฮไลท์กับเส้นผมได้ค่ะ
ครับเอ่อตอนแรกๆนะฮะได้รับการตอบรับดีไหมครับหรือว่ายังไงครับ
คือแรกๆคืออาจารย์ทำไปนะคะ คือ ครั้งแรกก็คือมีการตอบรับ เพราะมันเป็นการแปลกใหม่ เพราะมันเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่เอาอุปกรณ์พื้นบ้านมาทำผมนะคะ
อาจารย์ได้ ทำคลิปแล้วก็ได้มีการเผยแพร่รวมถึงสื่อต่างประเทศได้สัมภาษณ์ด้วยตรงนี้เป็นอย่างไรครับ
อาจารย์มีความภูมิใจมากค่ะ ที่สื่อต่างประเทศทีวีหลายช่องนะคะ ที่เอาไปเผยแพร่ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจารย์คิดว่าอุปกรณ์อย่างเงี้ยนะคะ คืออาจารย์มาทำแล้วสามารถยกย่องให้คนไทยเรา บรรพบุรุษของคนไทยเรา ปู่ย่าตายายเราที่สร้างบ้านสร้างเมือง แล้วก็คือสำคัญที่สุดก็คือต่างประเทศเขาคือว่าลดภาวะโลกร้อนด้วย แล้วก็คือเป็นไวรัลหลายๆคลิปที่อาจารย์ลงโซเชียล คลิปหนึ่งสื่อต่างๆ สิบสอง ล้าน แล้วก็คือหลายช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็คือตีแผ่ไปถึงว่าอ่านักข่าวก็คือมาตามติดชีวิตอาจารย์สมพรด้วยอุปกรณ์สร้างบ้าน และหมู่ สิบสาม ชัยมนชัยบุรี ก็คุณอายุ แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี นั่ง นั่งจากสารจากกินยาไขมันยาความดันเครียดเป็นโรคซึมเศร้า ก็ก็จับกลุ่มหมู่ สิบสาม ตำบลชัยบุรี อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงบ้านเกิดอาจารย์เอง เขาก็นั่งจับกลุ่มก็มีความสุข แล้วก็คือจากที่ว่านั่งอยู่เครียดเครียดก็เอากระด้งใบตองใบลานไม้ไผ่เนี่ยมาจักสานสามารถทำรายได้ได้นะคะ แล้วก็คือสามารถเผยแพร่ให้ชาวโลกได้เห็นด้วย อาจารย์ภูมิใจมากที่สุด นั่นได้เผยแพร่ไว้ความเป็นตัวของตัวอาจารย์เองมากที่สุด ใครจะด่า ใครจะว่าอาจารย์ไม่สนใจ แต่อาจารย์มีความรู้กับเรื่องผมที่เอามาทำได้หนึ่งเดียวในโลก อาจารย์กล้าพูดได้หนึ่งเดียวในโลกไม่ใครกล้าทำ ทุกๆทุกครั้งที่คานาทำอะไรอาจารย์คิดว่าสิ่งที่เราทำถูกต้อง ถึงใครไม่ถูกใจใครก็ตาม แต่เราทำสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเราเติบโตจากท้องพ่อท้องแม่เรา แล้ววันนั้นที่อาจารย์เอาเครื่องจักสานนะคะทำและได้ออกทีวี คุณยายคุณป้าคุณตานั่งจับกลุ่มกันไปเขามีรายได้เขามีความสุข นั่นคือคนเหล่านี้คือเปรียบเสมือนพ่อแม่ของเรา สิ่งสำคัญที่สุด อ่าคนตำบลปรางบูนะคะเขา อ่าบอกว่าขอบคุณอาจารย์สมพรมากค่ะแล้วว่าขอบคุณทำไมคะเขาบอกว่าฝรั่งมาภูเก็ตเมื่อก่อนจะซื้ออ่าสร้อยคออะไรฝากเดี๋ยวนี้เขาซื้อกระด้งจิ๋วสุ่มเปรี้ยวกะลาก็มา adapt มาเป็นเครื่องอ่าอันเล็กๆแล้วก็ติดตามปาไปฝากทั่วประเทศทั่วโลกก็บอกว่าเนี่ยคือของอาจารย์สมพรที่ทำไม่เหมือนใครนั่นนะคือภูมิใจมากที่สุดยิ่งกว่าดังอีกค่ะ
ครับตอนนี้ ภาชนะเด่นๆพื้นบ้านที่อาจารย์เอามาประยุกต์ใช้ในงานเสริมสวยมีอะไรบ้างครับ
หนึ่งก็คือ คนพัทลุงเราเขาเรียกว่าเจ้ยนะคะ เจ้ยก็คือสามารถร่อนข้าวได้สองก็คือสุ่มไว้หาปลา และต่อไปคือซ่อน ซ่อนคือไว้ดักกุ้งดักอ่าลูกปลาตัวเล็กๆนะคะ แล้วสองต่อไปก็คือเป็นจะเป็น